พร้อมนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านร้อยโททศพลจริงก็อยู่ที่หน่วยงานเรานะครับ ซึ่งกว่าจะถึงความพร้อมในเรื่องการอำนวยความสะดวกด้านต่างๆนะครับไม่ว่าในเรื่องเส้นที่ทางการกีฬา กีฬาจักรยานแห่ง ก็ได้ประสานโดยตรงกับหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะทางตำรวจ ก็คิดว่าคงจะ 100% นะครับในความพร้อมนะครับ ผู้ปฏิบัติแล้วนะครับ ก็ครั้งสุดท้ายนะครับก่อนจะถึงวันที่1นะครับวันที่เราจัดเกี่ยวกับการ จัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ร่วมกับทางสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยนะครับ ได้รับทราบนะครับ วาระที่2นะครับ
นี้ก็จะมาร่วมประชุมและก็ช่วยกันตอบข้อซักถามหรือข้อสงสัยเนี่ยหลาย ๆ อย่างเราได้ประสานกันไว้เรียบหลาย ๆ ที่แล้วตอนนี้ก็ถ้ามีหน่วยงานเริ่มเดินทางคณะแรกจะเข้ามาในพื้นที่จังหวัดกาญในวันที่ 27
เส้นทาง
ครับก็อยากจะให้ชม VTR เพราะท่านนายกอยากจะฝากเรื่อง VTR ด้วยครับก็จะขอ
สำนักงานจังหวัด
แบบนี้ยัน ตั้งแต่จุดสตาร์ทกิโลแรกไปถึงจะเข้าเส้นชัยนะครับแต่ก็วันที่2เมษายนครับ1เมษายนนี่จะปล่อยแล้วก็เข้านะครับในวันเดียวกันก็จะไปทาง อู่ทองไปทางสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็อ่างทองแล้วก็จังหวัดกาญนะครับการแข่งขันจักรยานในครั้งนี้ครับก็จะเป็นครั้งต้นนะครับก็ที่เราจัดไว้ stage ที่5นะครับก็จะเป็นจังหวัดสตาร์ทที่จังหวัดสระแก้วนะครับไปสิ้นสุดที่
สถาน
ครับ
วันที่1นะครับ
ก็จะมาถึงตรงแค่หน้าประตูเทศบาลตรงนั้นครับที่เหลือก็จะเป็นให้จอดรถได้หมดเลยเพราะว่าแบบนี้ยัน ตั้งแต่จุดสตาร์ทกิโลแรกไปถึงจะเข้าเส้นชัยนะครับแต่กายภาพเจ้าที่เป็นเลขาของสมาคมนะครับพลเรือตรีพรหมเมธอธิแพทย์นั่งไปกับตำรวจท่องเที่ยว